สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมต่อธนภพนะฮะอยู่กับ
จิงจิงปรียพิษยูค่ะ
วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพราะวันนี้นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษเป็นแคมเปญดีๆ และยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าลดดุลดแรงนะครับผมลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สายแฟร์แบบเราเนี่ย ก็ต้องไปช้อปปิ้งกันที่แฟร์เนาะ
ที่
ที่ Comma And Multi Brand Concept Store นะคะ ที่นี่นะคะก็คือรวมแบรนด์ไทย มีแฟชั่น เครื่องประดับ ไอเทมไลฟ์สไตล์ต่างๆ มากมายเลยค่ะพี่ต่อ
อันนี้เจ๋งมากขออวยเพราะว่าโซนนี้ผมเคยมาอีเวนต์เปิดโซนฮะ
เจ๋ง อ๋อ
ไป
ทำไมต้องขิงด้วยอ่ะ
ไม่ไม่เซ็นทรัลเวิลด์จะต้องรักเรา
โอเค ไป
นี่ก็เซลล์นี่ก็เซลล์นี่ก็เซลล์
รถเซลล์ไหมอยากได้รถอ่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่ Comma And ค่ะ เราไปช้อปปิ้งกันเลยไหมพี่ต่อ
ไปกันเลยครับ เฮ้ยมี painkiller ด้วย
ไปดูกันไหม
อันนี้คือที่บอก
อ๋อ
บูธบูธบูธแบรนด์นี้มี story กับนี่เพราะว่า
เพราะว่า
ตอนนายบายนายอะ
อือหือ
เราใส่รองเท้ายี่ห้อนี้กันหมดเลย คือเหมือนสไตลิสต์พวกเราเหมือนตัดกับเขา
ใส่เต้นปะ ถือว่าหนังดีราคาคุ้มมากเลยทุกคน
ใช่
แล้วตอนนี้ยังเซลล์อยู่นะ คืออันเนี้ยตั้งแต่จริงเป็นนางแบบแรกๆอ่ะ บูททุกคนใส่นะของพี่เขาอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ คือแบบตอนนั้นของเขาดังมากในหมู่นางแบบ ทุกคนคือซื้อบูทมาใส่ คนที่ทำงานในวงการแฟชั่นก็คือซื้อบูทพี่เขามาใส่ ใช่
จริงๆไม่ได้อยากเลี้ยงแต่ว่า
แต่ว่า
แคมเปญนี้ช็อปยกแก๊งคุ้มกว่า
อ่า
มันสามารถเอาบิลมารวมได้เลยแล้วก็
ก็คือคุ้มกว่า
ใช่สิทธิพิเศษคือคุ้มมาก
คุ้ม เยี่ยมมากค่ะวันนี้พี่ต่อคุ้มแน่นอน เพราะว่าวันนี้หนูจะช็อปแบบจุกๆเลย พอพี่ต่อรูดค่ะ <laughs>
แต่มันรอดปะวะ
รอรอรอ
เหรอ
รออยู่แล้วใส่อะไรก็รอ
รอดปะ ตอนนี้เสร็จที่ Comma And แล้ว จริงๆแค่โซนเดียวอ่ะแต่ว่า คอแห้งแล้ว
เหนื่อยคอแห้งแล้ว
พอดีว่าห้างนี้มันกว้างอะครับ แบบมาทีไรก็แบบเดินได้ทั่วตลอดเลย
ลูกค้ารักมากเลย
ไม่จะชวนไงว่าแบบเอ้ยไปหาอะไรพักดื่ม
อืม
ให้มันดับกระหายก่อนไหมแล้วค่อยไปต่อ
แต่หนูมีร้านแนะนำพี่ต่อนะ
อ่าร้านไหน
อ่า เดี๋ยวพาพี่ต่อเดินไปดีกว่า
ได้
ไปถึงหน้าร้านแล้วจะเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเขามีแค่ที่นี่ที่เดียว อ่าใช่
จริงเหรอ
มีแค่ที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ไปไหม
ไปะ
ไปเราไปหาอะไรดื่มกันดีกว่าค่ะ ร้านที่จริงแนะนำพี่ต่อนะคะก็คือร้านนี้เลยค่ะ Cath Kidston Tea Room นะคะ
อ่า
เป็นร้านห้องน้ำชาแบบแสนอบอุ่นค่ะพี่ต่อ
ก็คือที่บอกว่ามีแค่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ มีแค่ที่สาขานี้ที่เดียวค่ะ Central World ค่ะ ที่นี่เนี่ยพี่ต่อเขาก็จะเน้นเสิร์ฟความอร่อยในรูปแบบของของหวาน
อ๋อ
ใช่เครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีทั้งร้อนและเย็น แต่ว่า signature ของเขาจริงๆเลยนะ คือ afternoon tea set ค่ะ เออเพราะว่าถ้าเกิดพี่ต่อนะคะ ชอบชารสชาติแบบอังกฤษนะคะ หนูก็แนะนำเลย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีหลอดด้วย เอา ขอบคุณค่ะ
นี่คือระหว่างทางนี่ทุกร้านเซลล์หมดเลยนะ
เซลล์เยอะมาก
เนี่ย
อันนี้ก็เซลล์เซลล์ปะ
อันนี้เซลล์นี่ป้ายข้างใน
เซลล์
นี่
อันเนี้ยมาแรงมาก
หมายถึงสี
ใช่สีแดงเด่นเลย
แบรนด์
แหม
อันนี้ก็เซลล์นี่ก็เซลล์
<laughs> ช้อปปิ้งเหนื่อย
นี่ก็คือป้ายเซลล์จนสุดทางนู่นอ่ะก็คือทุกร้านเนี่ยดูดินั่นเซลล์นี่เซลล์นี่เซลล์
โห ช่วงเซลล์อย่างนี้ใครไม่มาพลาดมากเนาะพี่ต่อคุ้มช้อปปิ้งคุ้มมา
ใช่ จริงๆแอบถามหลังบ้านที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์มาเขาบอกว่า
ก เขาบอกว่า
จริงๆแล้วเซลล์อันเนี้ย
อ่ะฮะ
เขาคิดว่าเป็นหนึ่งในอันที่จึ้งที่สุดแห่งปี
เพราะว่า
คือมันคุ้มสุดเลยอะเพราะว่ามันลดไปจนถึงแบบแปดสิบแล้วก็
มันเยอะมาก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบ
แล้วก็แบบว่ามันคือแทบจะ
อืม
คือทั้งห้างเลยอะแบบร้อยสามสิบเจ็ดแบรนด์
เออ ร้อยสามสิบเจ็ดแบรนด์
แถม แถมที่นี่แบบมันมีร้านค้าแบบเป็นพันร้านอะ เฮ้ยแบรนด์นี้ก่อนได้ปะ นี่ก็คือ
ได้ค่ะ
Maison Kitsune นะครับผมของ Central World ซึ่งที่นี่ก็จะมีแบบสองโซนชัดเจนเลยก็คือโซนนี้ก็แบบ
อืม
New Arrival ทั้งหมด ใครที่สนใจก็ สีไซส์น่าจะครบแน่นอน ส่วนอีกโซนหนึ่งที่เหมาะกับวันนี้มากๆก็คือ เซลล์อยู่มุมนู้น
งั้นไปโซนนู้นกันก่อน <laughs>
เสื้อ signature พวกลายแบบ Dressed Fox หรือว่าเป็นพวก Fox Head ที่เป็นแบบ Fox Head ไล่สีอะครับ ก็คือลดหมดเลยลดสูงสุดรู้สึกจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
หมวกสีน่ารักเนี่ย ได้
คนที่มัน cool อะเนาะมันหยิบอะไรมันก็ไม่เข้าอ๋อ
คนที่มันคุณมันใส่อะไรมันก็ เอ้ยอะไรอะไร <laughs>
เขาเขาเขา
หรือว่าตัวนี้น่ารัก <laughs> ตัวนี้น่ารักเลย
แต่จริงๆนะ เนี่ย มันแบบมันไม่ค่อย complete look เลยอะ
เออ
แบบอยากจะหานาฬิกานาฬิกาอะไรมาซะหน่อย
อ่า
สนไหมถ้าสนจะพาไป Pendulum
ไปค่ะ เพราะว่าพี่ต่อเป็นสายนาฬิกาด้วยนี่
เออ
เออ
เราก็ beginner นะ แต่ก็ถ้าเกิดอยากให้สอนเดี๋ยวพี่จะสอนให้นะ
ขิงอีกแล้วอ่ะทุกคน ชอบขิงจังเลย <laughs>
หยอก ไปได้ครับ นี่ถึงแล้ว Pendulum
โอเค
จริงๆ หลายๆ คนน่ะชอบคิดว่าโซนอย่างเงี้ยไม่ร่วม แต่จะบอกว่าแคมเปญนี้เขาร่วม แล้วก็เหมือนเดิมเลยคือบิลสามารถเอาไปรวมได้ทั้งศูนย์
อันนี้โหดอ่ะมันไม่มาช้อปปิ้งไม่ได้แล้วนะคะทุกคนต้องมาแล้วแหละ
ใช่ เป็นคนใส่นาฬิกาปะ
โอ้ยหนูเป็นคนไม่ใส่อ c เซสซอรี่เลยอะใส่แค่ต่างหู
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
ก็คือยอมมาโซนนี้เพื่อเราคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็เห็นพี่ต่อบอกว่าพี่ต่อชอบโซนนาฬิกาเลยอยากรู้ว่าแบบพี่ต่อชอบแบบไหน
คือถ้าอ่ะถ้าถ้าถ้าเทียบสามเดือนนี้ ถ้าเราชอบคือเราชอบอันขวา
อันขวาสุดเหรอ
ใช่
อืม
เนี่ยคือมันจริงๆมันก็เรียบแหละเนี่ยแล้วมันก็จะได้กลิ่น feminine เบาๆแบบว่าความเป็นขาวชมพูอะ
อือหือ
แต่สมมติดูไกลๆไม่มีใครเห็นหรอกมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรารู้คนเดียวอะแบบ
ใช่กันจริง
เออชอบ
พี่ต่อสะสมนาฬิกาใช่ไหม
เออเป็น beginner ครับก็ตามกำลัง
Beginner นี่มีกี่เรือนแล้วคะตอนนี้
น้อย หลักหน่วยยังไม่ถึงสิบ
อ่า
ใช่
พี่ต่อรู้ไหมว่าผู้หญิงกับเครื่องสำอางเป็นของคู่กัน
อันนี้รู้ครับ
รู้ใช่เพราะตอนเนี้ย
และไม่เข้าใจไปในตัว
ไม่เข้าใจด้วยเหรอสีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หนูจะมาแนะนำพี่ต่อ
อย่างเงี้ย อือฮึ
หนูจะพาพี่ต่อเนี่ยช็อปเครื่องสำอางผู้หญิงที่เซโฟล่าค่ะ
โอเคฮะ
ถึงตาหนูช็อปบ้างละไปพี่ต่อเราไปช็อปกัน
ได้
ผู้หญิงจะตรงไปอย่างแรกหนูว่าเป็นลิปสติก
อือฮึ
พี่ต่อว่าหนูเหมาะกับลิปสติกสีไหน
โอ้โห
ยากปะยากปะ
เอ่อ
ถ้าสมมติวันนี้เป็นแบบ everyday look วันนี้หนูอยากเป็นลุคสดใส
สดใสต้องติดส้มไหม ใช่ปะ
ผู้หญิงอ่ะจะได้สองโทนบางคนจะเข้ากับโทนส้มบางคนจะเข้ากับโทนชมพูพี่ตอบว่าหนูส้มหรือชมพู
เข้ากับส้มปะ
ใช่เฮ้ยเขาเขาเก่งอยู่นะเนี่ยอืม
ฮะ นี่หรอนี่อะส้ม
ใช่ก็เป็นอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวหนูพาไปดู item เด็ดอีกอย่างหนึ่งอันนี้
โอเคได้
ก็คือหนูมีเพื่อนผิวสีแบบผิวผิวเข้มเลยอะแล้วคือเขาเคยมางานเดินแบบใช่
อ๋อมันมีสีถึงแบบ
พี่เชื่อไหมว่าเขาอะต้องพกเครื่องสำอางมาเองนะ เพราะว่าช่างหน้าไม่มีผิวเข้มเท่าเบอร์เขา
ซึ่งเขาก็ใช้อันเนี้ยเหรอ
ใช่เขาก็ต้องซื้อของ Fenty ของ Fenty ดีมากเขาก็จะซื้อติดตัวไปทุกที่เวลาไปทำงาน
น้ำหอมอ่ะเป็นเรื่องที่โคตรเฉพาะบุคคลเลย
อืมพี่ต่อชอบยังไง ชอบกลิ่น
เท่าเรียวๆเลยนะ
อ่า
ชอบน้ำหอมผู้หญิง
พี่ฉีดน้ำหอมผู้หญิงเหรอ หนูเป็นคนฉีดน้ำหอมผู้ชายด้วยปะ
เห็นปะ
เห็นว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะเออ
เออคือ คืออย่างเช่นแบบอ่ะถ้าเป็นผู้ชายนะยังไงก็ต้องมีผ่านตาสิ่งนี้อ่ะมีอันนี้แน่
อืม สีอันนี้นะคะ ก็เหมาะกับ everyday look มากเลยค่ะทุกคน สีน่ารักมาก สีชมพู แต่งหน้าเบาๆนะคะ จริงๆวันไหนเราขี้เกียจแต่งหน้าก็คือ ปัดแค่แก้มแล้วก็ปัดมาสคาร่าก็คืออยู่แล้วค่ะทุกคน ถ้าเป็นโทนที่จริงแต่งหน้าประจำและสีที่จริงเลือกใช้นะคะ สีนี้ค่ะ Berry Kiss ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าไปในส่วนของสีเขียนคิ้วนะคะ จริงก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นสีติดแน่นทนนานค่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจิงจะสาธิตให้ดู อันนี้นะคะก็เป็น favorite item เลยค่ะ แนะนำนะคะทุกคน อันนี้นะคะเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีแน่นอนค่ะ เป็น gloss bomb ในตำนานนะคะ สีที่ตอนนี้ฮิตมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ก็คือสีลิลิค่ะทุกคนสวยมาก ทาแล้วจะรู้สึกว่าปากเราจะมีความแบบว่าเจอออกมาแล้วมันจะดูธรรมชาติเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกเนาะ
ๆมาครับผมตอนนี้นะฮะเรามาที่ spot สุดท้ายก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณจริงๆเขาซื้อเครื่องสำอางมาใช่ไหมฮะแล้วพอดีเขาอยากได้ตู้เย็นใหม่ในการไปแช่เครื่องสำอางหยอกหยอก
อันนี้จริงอ่ะพี่
เอ้าคือแค่รู้สึกว่า spot เนี้ยน่าจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้สึกว่าเวลามันเซลล์อ่ะมันแบบอยากจะเดินเข้ามาดูในนี้บ่อกเลยว่าที่
ใช
Power Buy เนี่ยตามมาฮะสิ่งที่สังเกตง่ายสุดคือป้ายสีเหลืองป้ายสีเหลืองนี้คือเซลล์นะครับผมแล้วก็เท่าที่เขย่งดูให้ตอนนี้มีตลอดทางไป
เหลืองเยอะมากเลยค่ะ
อย่างเข้ามาก็จะมีพวกลำโพงเนาะลำโพงหูฟังแกดเจิตต่างๆแบบน่ารักมากเนี่ยดูดิดูดิโอ้โหทั้งแถบ
เยอะมาก อันนี้เซลล์ด้วย
น่ารักมากนะ
อันนี้ฮิตใช่
น่ารักนี่ข้างในก็เซลล์นี่เซลล์
อันนี้เซลล์เยอะมากเลยค่ะ
นี่เซลล์นี่เซลล์
พี่ต่อเดี๋ยวตรงนี้ อันนี้ก็เหลืองเหลืองเหลืองเซลล์
ใช
อันนี้ก็คือเซลล์หมดเลย
่ นี่นี่สูงสุด เจ็ดสิบ แต่นี่ยังไม่สุดนะฮะ เพราะว่าสุดของ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม สูงสุด แปดสิบ
โหดเกิ
เกือบจะแม็กซิมัมแล้วเชียว
น อีกนิดเดียวเก้าสิบแล้ว <laughs> อันนี้ก็เซลเซลหมดเลย
ใช่ เออ อันนี้หยุดแป๊บหนึ่งนะปะ คือจริงๆไม่ได้จะขายอะไรเลย แต่ว่า ไม่ใช่ป้ายเหลือง แต่ก็คุ้มอยู่ดี เพราะว่ารวมบิลได้นะครับ ใครที่
อืม
ช่วงนี้หน้าร้อนอะเนาะ ก็อยากได้แอร์ประหยัดก็ ทางนี้ฮะ
ทุกคนดูนี่สิค่ะ หล่อกว่าตัวจริงอีกค่ะ จริง confirm
โอ้ย แรงมาก
เพราะเราช็อปกันเยอะมากเลย
ฮะ เนี่ยก็ว่าจะเอาสักสิบตู้อะไรเงี้ยใช่
เนาะ <laughs> เอาเลยทุกสีค่ะ ช็อปที่นี่นะคะ มันคุ้มเพราะว่ามีโปรโมชั่นเนี่ยสะสมและแลกคะแนนเดอะวันได้ด้วยค่ะพี่ต่อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็หนึ่งคะแนนนะคะ ทุกคะแนนเนี่ยมีค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยังสามารถแลกซื้อนี่ได้ด้วยค่ะ Central World Citizen Goodie Collection นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ
ใช่แล้ว
หรือว่าสามารถติดตามได้ที่เพจ Central World เลยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับผมย้ำกับทุกคนอีกครั้งนะฮะ ตลอดเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้อย่าลืมมาช็อปกันที่ Central World นะครับผมในแคมเปญ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าเซลล์ดุเซลล์เดือดนะครับผมเซลล์สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แบรนด์นะครับผมกว่า หนึ่งพัน ล้านเลย ซึ่งอย่าลืมนะครับผมมาติดตามโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นโดนๆกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ค่ะ หนึ่งพัน กว่าแบรนด์นี้นะคะ ก็ต้องมีแต่ละคนที่แบบว่าได้ของเยอะกันมากๆ ต้องแบบมีแบรนด์ที่โดนใจทุกคนแน่นอนเลยค่ะ
มันต้องมีสักหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ
ค่ะ